รูปแบบนี้เยอะครับใช่ไหม
คือคือคือสุดท้ายไม่ต่างแต่ว่าผมว่าความเสี่ยงที่เป็น tail risk เขาเรียกว่า tail risk คือใครที่อาจจะเซอร์ไพรส์คุณน่ะ เป็นเรื่องของตำแหน่งนายกกับหน้าตารัฐบาลซึ่งมันยังยังมีความไม่แน่นอนสูงมากนะสูงกว่าที่คุณคิดอะสูงกว่าที่ที่คนรับรู้กันน่ะตรงนี้อาจจะทำให้เกิดความความผันผวนได้มากๆ
อืม ครับ อาจจะ panic อยู่ถ้าอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่ณัฐะถ้าฟังอย่างนี้เนี่ย
ใช่ใช่ตอนสังเกตดู หลังจากเห็น เอ็ม โอ ยู หุ้นเพิ่งลงมาวันนี้ลงมาไม่ถึงลงมากระจิตเดียว
อืม
หุ้นนี่หาย panic แล้วหลังจากเห็น เอ็ม โอ ยู เข้าใจไหมครับ อ่าคุณเห็นแล้วว่าแบบอะไรที่ sensitive ยังไม่มาอยู่บนบนโต๊ะนะตอนนี้ถูกไหม อ่ายังเดินหน้าต่อได้
ครับ
ของของทุกฝ่ายนี่การเมืองเป็นอย่างนี้แล้วผมผมมองว่านี่คือการเมืองที่มันควรจะเป็นนะ เออเพราะฉะนั้น ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไปสกัดใครที่มีนโยบายแบบนี้ในต่างประเทศเนี่ยเขามีพรรคแบบโอ้โหสุดโต่งเลยแบบก็มีเนาะ
ครับ
นะผมไม่อยากเอ่ยถึงนะแต่แบบแนวคิดที่แบบโอ้โหท่านอยู่ประเทศนี้มันอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่มันตั้งพรรคขึ้นมาได้เลยนะแต่ว่าถ้าคนไม่เอาเขาไม่เลือก
อืม โอเค
แล้วก็มาประกอบกับไอ้สามสามสามเมื่อกี้ที่ว่าสามขายสามขายสามซื้ออะโฟลมันจะเข้ามาที่เอเชีย
อืม อืม
แล้วมันก็จะดันไป all time high อย่างที่เราคิดไว้
ครับ
หนึ่งแปดห้าสองจุดห้าหนึ่ง ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันสิบแปดผมคิดว่าทะลุ
แสดงว่าหนึ่งแปดห้าศูนย์ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเนี่ยยังภายในปีนี้เหรอพี่ณัฐะในหกเดือน
ใช่คือคือทุกอย่างมันมาจาก extreme นะครับเราเจอ
อืม
FED ที่ขึ้นดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ มานะ
แต่วันนี้เนี่ย ร่อแร่อยู่พี่ณัฐะ มันเป็นเพราะว่าอะไรครับเรื่องความไม่ชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่าหรือมันมีอะไรมากกว่านั้นและที่ต่างชาติยังขายเรื่อยๆเนี่ยมันน่ากังวลหรือเปล่าครับพี่ณัฐะเชิญเลยครับคุณไทย
ขอการเมืองไทยเลยนะสองประเด็น หนึ่งคือเรื่องของเอ่อตำแหน่งนายกและ หน้าตารัฐบาลเนี่ย ยังเป็นลักษณะของ binary factor อยู่นะครับ นะฮะตอนนี้เป็นการต่อสู้กัน นะเป็นการต่อสู้กันระหว่าง ผมขอพูดตรงนี้นะเอาให้มันชัดๆหน่อย กระแสกับกระสุนนะ
อืมครับ
<laughs> เท่านี้นะ ซึ่งปัจจัยนี้ว่ารัฐบาลหน้าตาเป็นไงนายกคือใครตรงนี้ยังเป็น binary factor ลองดูนะว่าตอนนี้เสียงได้เท่าไหร่ ทำไมเอ่อสิ่งที่สิ่งที่ยังต้องการอยู่อีกสักประมาณสี่สิบอะไรอย่างเนี้ย มันจะมาอย่างไร นะเป็น binary factor นะผมไม่พูดเยอะกว่านี้นะอ่าเพราะฉะนั้นมีปัจจัย binary อยู่ปัจจัย binary คือหัวก้อย ออกซ้ายออกขวานะออกซ้ายออกขวานะแต่สุดท้ายแล้วปัจจัยนี้นะหน้าตารัฐบาลตำแหน่งนายกนะ
อืม
ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ากลุ่มทุนยังมีอิทธิพลเยอะ เพราะฉะนั้นหน้าตาอะไรถึงจะออกมา solution สุดท้ายเนี่ย มันจะไม่แย่กับกลุ่มทุนแล้วก็ไม่ได้แย่กับตลาดทุนด้วย นะครับ ผมอยากให้ฟังอ่ะอย่างที่สองถ้าเกิดสมมติคุณเชื่อว่าหน้าตารัฐบาลจะเป็นอย่างที่คุณคาดหวังไว้ตอนนี้ ผมอยากให้คุณไปฟังคลิปก็ได้
ครับ
ของคุณสิริกัญญานะ นอกจากเขาเป็นแคนดิเดตของของรัฐมนตรีคลัง เขายังเป็นคนที่ทำนโยบายมาแต่ไหนแต่ไรด้วยของพรรคก้าวไกล นะผมฟังแล้วผม get เลยผม get เลย ผม get แล้วผมรู้สึกว่าเราจะไปกลัวทำไมกับนโยบายที่เขาวางไว้ เพราะว่าแกบอกอย่างหนึ่งที่ที่มันเป็นเรื่องจริงก็คือการเมืองหรือสภาเป็นที่ของการ compromise การประนีประนอมประนีประนอม เพราะฉะนั้นทุกปาร์ตี้ที่อยู่ในนั้นเนี่ยเขาจะมาประนีประนอมคุณทำนโยบายให้สุดไปเลย ไม่ต้องไปกลัวคนที่มีความชัดเจนในเรื่องของนโยบายพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันเข้าสู่กระบวนการประนีประนอมเพื่อจะหาจุดลงตัว ของของทุกฝ่ายนี่การเมืองเป็นอย่างนี้ แล้วผมผมมองว่านี่คือการเมืองที่มันควรจะเป็นนะ เออเพราะฉะนั้นคุณ ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไปสกัดใครที่มีนโยบายแบบนี้ในต่างประเทศเนี่ยเขามีพรรคแบบโอ้โหสุดโต่งเลยแบบก็มีเนาะ
ครับ
นะผมไม่อยากเอ่ยถึงนะแต่แบบแนวคิดที่แบบโอ้โหท่านอยู่ประเทศนี้มันอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่มันตั้งพรรคขึ้นมาได้เลยนะแต่ว่าถ้าคนไม่เอาเขาไม่เลือกอะไรอย่างเงี้ยคือมัน
อืม
คือมันเข้าสู่สภาแล้วมันเข้าสู่กระบวนการประนีประนอมเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะขึ้นค่าแรงไม่ว่าจะเป็นการเอ่อเอ่อสร้างความเท่าเทียมหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างจะเข้าสู่กระบวนการประนีประนอมคุณอย่าไปกลัวใครคนที่มีความชัดเจนผมผมคิดว่าความชัดเจนเป็นเรื่องที่ดีไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหน
ครับ โอเค
เออเพราะฉะนั้นไม่ไม่ได้น่ากลัวเลยนะ
ครับ
ไม่ได้น่ากลัวเลยเลยแล้วก็ผมคิดว่ามันจะไม่แย่กับตลาดทุนนะครับ
ถ้าอย่างนั้น แปลว่าตลาด
ทั้งสองเรื่องนะ
อาจจะ panic อยู่ถ้าอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่ณัฐะถ้าฟังอย่างนี้เนี่ย
ใช่ใช่ตอนสังเกตดู หลังจากเห็น เอ็ม โอ ยู หุ้นเพิ่งลงมาวันนี้ลงมาไม่ถึงลงมากระจิตเดียว
อืม
หุ้นนี่หาย panic แล้วหลังจากเห็น เอ็ม โอ ยู เข้าใจไหมครับ อ่าคุณเห็นแล้วว่าแบบอะไรที่
อืม
sensitive ยังไม่มาอยู่บนบนโต๊ะนะตอนนี้ถูกไหม อ่ายังเดินหน้าต่อได้แต่ว่าผมจะบอกว่าอะไรที่จะทำให้
ครับ
shaky อะไรอีกครั้งหนึ่งก็คือ
อืม
ปัจจัย binary ปัจจัยแรก
โอเค
อ่าเรื่องของหน้าตารัฐบาลตำแหน่งนายกอย่างเนี้ย
ครับ
มันยังเป็นปัจจัยเป็น
ซึ่งมีผลนะใช่ไหมถ้าออกมารูปแบบไหนเนี่ยก็อาจจะทำให้ target ของเซ็ตมันเปลี่ยนมันต่างกันใช่ไหมครับรูปแบบอันนี้ที่จะทำขึ้นมา
คือคือคือสุดท้ายไม่ต่างแต่ว่าผมว่าความเสี่ยงที่เป็น tail risk เขาเรียกว่า tail risk คือใครที่อาจจะเซอร์ไพรส์คุณน่ะ เป็นเรื่องของตำแหน่งนายกกับหน้าตารัฐบาลซึ่งมันยังยังมีความไม่แน่นอนสูงมากนะสูงกว่าที่คุณคิดอะสูงกว่าที่ที่คนรับรู้กันน่ะตรงนี้อาจจะทำให้เกิดความความผันผวนได้มากมากมากๆแต่ว่า
อืม ครับ
solution สุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นใครจะอะไรมาเนี่ยจะไม่แย่กับตลาดทุน
อืม โอเค
แล้วก็มาประกอบกับไอ้สามสามสามเมื่อกี้ที่ว่าสามขายสามขายสามซื้ออะ flow มันจะเข้ามาที่เอเชีย
อืม อืม
แล้วมันก็จะดันไป all time high อย่างที่เราคิดไว้
ครับ
หนึ่งแปดห้าสองจุดห้าหนึ่ง ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันสิบแปดผมเชื่อว่าทะลุ
แสดงว่าหนึ่งแปดห้าศูนย์ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเนี่ยยังภายในปีนี้เหรอพี่ณัฐะในหกเดือน
ใช่คือคือทุกอย่างมันมาจาก extreme นะครับเราเจอ
อืม
FED ที่ขึ้นดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ มานะ
โอเค
เออ เพราะฉะนั้นคิดให้ extreme นะครับอย่าอย่ามักน้อยคิดให้
อืม
extreme เพราะว่าเราเราผ่านสถานการณ์ extreme มานะครับตอนนี้มันเกิดเหมือนกับเป็นท่อเป็นระบบท่ออะไรที่มีแรงดันสูงมากนะ
ครับ
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงมันจะพุ่ง มันจะระเบิดมันจะเกิด
อืม
บางอย่างที่มันไม่ธรรมดานะครับ คุณก็ดูแค่หุ้น
โอเค
NVIDIA เลย <laughs> ดูแค่แบบอะไรที่คุณรู้จักดีอยู่แล้ว
อืม
Facebook Meta ใช่ป่ะนี่นี่คือ เอ ไอ นะ
โอเค
ในบรรยากาศที่ไม่เอื้อเลยนะอ่าแล้วคุณลองคิดดูว่าเวลาบรรยากาศมันเอื้อ
อืม ครับโอเคอันนี้ผมถามต่อหน่อยในหุ้นไทยเนี่ยต่อให้แสดงว่านโยบายต่างๆที่ดูสุดโต่งดู extreme เนี่ยมันมาประนีประนอมมาในสภาแล้วเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่ตลาดลงเนี่ยเขาอาจจะมองข้ามช็อตแบบพิธาแปลว่าถ้าเกิดต่อให้มันเกิดอย่างนั้นเกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดความ วุ่นวายไหมในในเกิดไม่เกิดเสรีภาพในบ้านเราไหมเพราะว่า คนที่เลือกพรรคใหญ่ไม่อยากพูดเรื่องการเมืองแต่ผมแค่สมมติว่าแบบมันมันแปลว่าประเทศไทยก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไงสมมติอืม เป็นไปได้ไหมพี่ณัฐะ
ครับ scenario แบบนั้นเนี่ย เอ่อคุณจะได้อะไรมานะมันคล้ายๆกับตอนที่ก่อนก่อนที่คุณจะรู้ผลเลือกตั้งอ่ะ คุณคิดว่าใครจะมา
อืม
นั่นอาจจะเป็นดีลที่ดีลกันไว้
อืม
อ่าแล้วแล้วก่อนเลือกตั้งคุณคิดว่าอ่าพอพอพอของเดิมมา
อืม
แล้วตลาดหุ้นจะเป็นยังไงมันอาจจะย้อนกลับไปตรงนั้นไงแต่คุณก็ต้อง take into account ว่าเฮ้ย
ครับ
<coughs> แล้วคนจะว่ายังไง แต่เงื่อนไขมันคือผมถึงบอกว่า กระแสกับกระสุนมาสู้กัน
อืม
ถ้ากระสุนจะ ถ้ากระสุนจะชนะนะซึ่งซึ่งผมไม่ได้บอกว่า ชอบหรือไม่ชอบอะไรนะมันมันไม่เกี่ยวคือนักกลยุทธ์นี่ต้องถอดความเป็นมนุษย์ออกไป
อืม ครับ
ถ้ากระสุนจะชนะเนี่ยแปลว่าณตอนนั้นมีบางอย่างที่เกิดกับกระแส ทำให้กระแสอาจจะมีมี แผ่วลงด้วยอะไรบางอย่าง
อืม
นะคือมันจะกระสุนจะชนะไม่ได้ถ้ากระแส ยังรักษาอย่างนี้ไปได้หรือแรงขึ้นถูกไหม
ครับ
นะมันมันติดล็อกกันอ่ะ ไม่งั้นกระสุนมาไม่ได้ถ้ากระสุนจะมาแปลว่าถึงตรงนั้นเนี่ยไม่น่าจะรุนแรง
โอเค อ่ะพี่ณัฐยืนยันไม่ไม่น่ารุนแรงแล้วก็ยังเป็นโอกาสอยู่นะงั้นผมเปลี่ยนมุมมองถามนิดนึงพี่ณัฐะแล้วในเรื่องของการที่ ช่วงนี้ต่างชาติก็ยังขายต่อเนื่องขายทุกวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหุ้นหรือพันธบัตรด้วยเนี่ย ไม่น่ากังวลหรอกครับพี่ณัฐะ
ไปโทษไอ้ FED มัน ไม่ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรมากเลยไปโทษ FED
โอเค
เพราะเพราะเพราะว่า FED กำลังอย่างนี้อยู่เนี่ยคุณดูเงินดอลลาร์ก็ได้ร้อย index ทะลุร้อยสี่อย่างเงี้ย นะบรรยากาศในบ้านเรามันเป็นแค่ มันเป็นแค่ปัจจัยรองซึ่งตรงนี้หลังเห็น เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ที่ติดขัดแล้วมันเป็นค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสบายๆอยู่นะตอนนี้ก่อนที่จะไปเกิดอะไรอีกครั้งหนึ่งตอนที่เรื่องนายก
อืม อืม
ถูกไหมตอนนี้มันยังเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างสบายๆแต่ว่าที่ขายๆอยู่เนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นเพราะ
อืม
FED
อืม
เป็นสำคัญ
โอเคเป็นเรื่องต่างชาติขอบคุณพี่ณัฐะครับเพราะฉะนั้นมุม
แล้ว China slow down
อืมก็อาจโดนทบจีนด้วยแต่ว่าอืม นะผมว่าไทยเราก็ลง นั่นน่ะถ้าในช่วงสองอาทิตย์น่ะได้ครับหนักพอสมควรอยู่ก็เอาว่ามุมมองพี่ณัฐะเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ฟังนะครับแล้วก็ยังไงวันนี้ขอบคุณมุมมองพี่ณัฐะมากผมขออนุญาต หนึ่งคำถามจากท่านผู้ฟังแล้วเดี๋ยวเราขอเล่นเกมเร็วๆกับพี่ณัฐะสองนาทีนะครับเพื่อปิดรายการนะครับคำถามจากท่านผู้ฟังวันนี้นะครับคือขออนุญาตเรื่องของคุณอากิระขึ้นมานะครับเพราะว่าขอมุมมองหุ้นตลาดญี่ปุ่นด้วยซึ่งตอนนี้ สวนกับไทยเลยเพราะว่าเขาทำ new high new high เรื่อยๆตอนนี้ร้อนแรงมากครับหลังจากที่บัฟเฟตเข้าไปซื้อด้วยเนี่ยครับพี่ณัฐะ ไปต่อไหมครับหุ้นญี่ปุ่นมีความน่าสนใจยังไง
ญี่ปุ่นที่ขึ้นไปคือนิเคอินะฮะชัดเจนเลยเรามีสองกองเนี่ยนิเคอินี่คือฉีกขึ้นมาเลยเพราะว่า ความสัมพันธ์เดิมมันมันกลับมาหลังจากที่อูเอดะเนี่ยผู้ว่า บี โอ เจ คนใหม่เขายืนยันเหมือนกับ ผมบอกว่าเขาเป็นร่างอวตารของคุโรดะ ไปมาพูดเหมือนกันเลย
อืม
ว่าเขายังยืนยันนโยบายผ่อนคลายอยู่ปรากฏไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่คนกลัวกันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เดิมกลับมาคืออะไร
อืม
ยิวพันธบัตรสหรัฐปรับตัวขึ้นดอลลาร์แข็งเยนอ่อนนิเคอิขึ้น outperform ความสัมพันธ์เดิมซึ่งมันเคยพังไปช่วงหนึ่งอะตอนที่มีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับนโยบาย
โอเค
บี โอ เจ บอกว่าเดี๋ยวคุโรดะสั่งไปคนใหม่มาเดี๋ยวเขาจะเลิก yield curve control ปรากฏไม่เลิกความสัมพันธ์เดิมมันก็เลยกลับมา
อืม โอเค
เป็นเป็นแบบนี้เลยแต่ทีนี้คุณลองมองไปข้างหน้าคุณสมมุติว่าตกรถไปละ ผมก็ตกรถ ลืมคิดไป เอาความสัมพันธ์เดิมกลับมามันวิ่งพรวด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 เลยนะเหมือนกับสมัยก่อนที่ที่เล่นกันเลยแบบเข้าใจง่ายๆ ดอลลาร์แข็งเยนอ่อนนี่เคขึ้นแต่ตอนนี้คุณทำไง คุณคิดว่ามันจะเป็นยังไงเรามองว่าดอลลาร์มันจะอ่อนอีก
เพราะดอลลาร์จะอ่อนแล้ว อืม
เพราะฉะนั้นนี่เป็นแรงเสียดทานซึ่งคิดว่าเออนิเคอิก็ไม่น่าจะดีละ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างที่เราคิดไว้จีนฟื้น เศรษฐกิจญี่ปุ่นจะได้รับแรง support ถูกไหมก็ไม่น่าจะแย่แต่ว่าไปเล่นจีนดีกว่าไปเล่นโภคภัณฑ์ดีกว่าเพราะดอลลาร์ถ้าเราเป็นอย่างที่เราคิดไว้คือดอลลาร์อ่อน จีนโภคภัณฑ์จะจะมี upside เยอะกว่า
โอเคเอาเพราะว่าของญี่ปุ่นจริงเน็ตๆกันแล้วเนี่ยก็มีทั้งบวกทั้งลบอ่าจากฝั่งดอลลาร์เนี่ยที่จะกลับอืม
ครับช่วงต่อไปไม่น่าจะแรงอย่างนี้ละ
โอเคก็คือ neutral เพราะว่าจากจากดอลลาร์อ่าที่จะกลับมาอ่อนก็ก็ไม่ support ญี่ปุ่นแต่ขณะเดียวกันจีนถ้าจีนกลับมาก็ support เอเชียแต่เน็ตกันแล้วเนี่ยยังไงมันมีไปไปเล่นฝั่งจีนดีกว่าที่ชัดเจนเพราะมันจะมีการเติบโตนะครับ แหมไม่มีอะไรขวางกั้นนะครับก็เลยกลับไปสรุป สอดคล้องญี่ปุ่นกับตัวสามสามสามของพี่ณัฐะนะครับถ้าอย่างนั้น อืมโอเค neutral ไม่ได้ถึงกับ upside อะไรมากกว่านี้นะครับถ้าอย่างนั้น
ครับมันขึ้นมาเยอะด้วยแล้วก็ดอลลาร์จะกลายเป็น
ญี่ปุ่น
headwind ตอนนี้เป็น tailwind ตอนนี้เป็นลมหนุนดอลลาร์อ่อนจะกลายเป็นลมต้านแล้วก็จะพลิกกลับมาทาง
อืม โอเค
อี เอ็ม จีน commodity เราหวังว่าอย่างนั้นนะแล้วดอลลาร์ต้องกลับทิศนะตอนนี้มันยังไม่กลับทิศเนี่ยเออไอ้นี่ก็อาจจะยังไปได้นิดหน่อย
อืม โอเค ครับอืม ชัดเจนขอบคุณมากครับพี่ณัฐะแล้วก็นี่ครับคำถามคุณอัครานะครับผมขออนุญาตเล่นเกมกับพี่ณัฐะนะครับ Trader KP Challenge นะครับตอบคำถาม yes no สั้นๆนะครับสิบคำถามนะครับพี่ณัฐะถ้ามีข้อไหนที่ เลือกอยากได้ทั้งสองฝั่งเลยก็ได้หรือว่าถ้าอยากจะข้ามก็ข้ามได้นะครับอ่าขออนุญาตนะครับ Trader KP Challenge นะครับเลือกสินทรัพย์เดี๋ยวสักครู่นะครับผมขอปิด นี่โอเคครับกับคำถามแรกครับอันนี้ผมว่าผมรู้คำตอบเลยละพี่ณัฐะคำถามแรก FED จะลดดอกเบี้ยหรือไม่ลดครับปีนี้
ไม่
ครับ ถ้าต้องเลือกถือระหว่างพันธบัตร ยู เอส Commodity กับเงินสดเลือกอะไรครับ
Commodities
หุ้นไทยหรือหุ้นต่างประเทศครับปีนี้
ถ้าถ้าแบบคุมขนาดนี้ผมเอาหุ้นไทยนะ
ครับ หุ้นจีนหรือเวียดนาม
จริงผมผมเวียดนามเวียดนามมันคืออะไรที่ยิ่งใหญ่มากนะ
ปีนี้นะครับ
ผมขอเป็นเวียดนามแล้วกันนะ
อืม เวียดนาม โอ้วันนี้เซอร์ไพรส์ครับ โอเค ทองคำหรือบิตคอยน์ครับพี่ณัฐะปีนี้
ทองคำ
ทองคำจะทำ new high กลับไปใหม่ได้ไหมครับ ปีนี้
ครับ all time high
ครับ ได้ใช่ไหมครับ โอเคครับบิตคอยน์ล่ะครับ ปีนี้กับปีหน้าเนี่ยกลับไป all time high ได้ไหมครับ
ปีนี้ไม่หรอก
อืม ปีหน้า
ปีหน้าหนึ่งสองปีข้างหน้า ผมว่าได้
อืม ครับ หุ้นสหรัฐจะยังกลับไปทำ new low ของปีที่แล้วอยู่ไหมครับ
ไม่ครับ
อืม หุ้นไทย all time high จะมาปีนี้ปีหน้าหรือต้องรอหลังจากนั้นครับ
ปีนี้ครับหนึ่งแปดห้าสองจุดห้าหนึ่งทะลุ
นี่ปีนี้ขอบคุณครับ แล้วหนึ่งตัว พี ที ที Delta หรือ เอ โอ ที ครับ
โอ้โหอันนี้ต้องขึ้นคำเตือนว่าผมไม่มีอะไรพูดอะไรตัวนี้คือการเล่นเกมเนาะ
โอเคครับ
<laughs> ไม่ได้ตามไม่ไม่ได้ตามเลยแต่ผมชอบน้ำมันก็ต้องตัวแรก
โอเคนะครับ นี่เป็นการแค่เกมเฉยๆนะครับ ทุกท่านครับอ่าครับ บี วาย ดี หรือ Tesla ครับ
ผมเห็นบ่อย บี วาย ดี
<laughs> เห็นในไทยครับ อ่ะ กลับมา Apple Google หรือ Microsoft ครับ
Apple ตามปู่
ตามปู่ โอเค ขอบคุณมากครับพี่ณัฐะที่ร่วมสนุกกับ TraderKP Challenge ของเรานะครับ
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ TraderKP ด้วยนะคะ